สวัสดีค่ะ ภูพิค เมืองหละปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ วันนี้เราจะมาทำสบู่สมุนไพรใช้เองกันนะคะ สูตรนี้ไม่ใส่สารเคมีนะคะทำได้ง่ายๆค่ะ จะช่วยลดอาการผดผื่นคันนะคะ ผิวหนังอักเสบ แล้วก็ลดสิวได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังทำให้ผิวเนียนนุ่ม แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยได้อีกด้วยนะคะทำได้ง่ายๆค่ะ สามารถทำใช้เอง และก็ทำเป็นรายได้เสริมได้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องภูพิคเมืองหละปูนนะคะ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องภูพิกลำพูนด้วยเจ้า
เราจะใช้เบสนะคะ หรือว่ากลีเซอรีนแบบใสค่ะ ตัวนี้นะคะ เราจะใช้อยู่ประมาณ ห้าร้อย กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปละลายโดยการตุ๋นกันก่อนนะคะ เราจะตั้งหม้อใส่น้ำไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำหม้ออีกใบหนึ่งที่มีกลีเซอรีนมาวางลงเพื่อละลายนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็มาเตรียมในส่วนของขมิ้นชันกันบ้างนะคะ วันนี้เราจะใช้ขมิ้นผงค่ะ เราก็นำมาละลายน้ำแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็พักไว้ค่ะ ส่วนผสมต่อมาที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะเป็นน้ำผึ้งค่ะ ใช้เป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ วันนี้เราจะใช้อยู่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้นะคะเราใช้น้ำผึ้งเป็นส่วนผสมในสบู่ของเราค่ะ เพราะว่าน้ำผึ้งนะคะ จัดว่าเป็นยาอายุวัฒนะเลยก็ว่าได้นะคะ และก็ยังเป็นมอยส์เจอไรเซอร์ธรรมชาตินะคะ ที่จะดูแลผิวพรรณของเราให้เนียนนุ่มชุ่มชื่นค่ะ เพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีวิตามินอย่างมากเลยนะคะ ที่จะทำให้ผิวเราสดใสเปล่งปลั่งค่ะ ช่วยทำความสะอาดผิวได้อย่างหมดจด และก็ยังช่วยชะลอริ้วรอยก่อนวัยอีกด้วยนะคะ กลีเซอรีนของเราเริ่มละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาละลายจนหมดค่ะ แล้วก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงจากเตานะคะ เราใช้วิธีตุ๋นในการละลายเบสนะคะ เพราะว่าจะทำให้เขาเกิดฟองน้อยที่สุดเลยนะคะ เมื่อเรายกลงจากเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คนเพื่อให้เขาเย็นตัวลงค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ส่วนผสมต่อไปนะคะ
ไหนก็ได้กะเหมือนกันหมด เหมือนนะ ยังได้ก็ได้เอา
เมื่อเบสเริ่มเย็นตัวลงนะคะ ส่วนผสมแรกที่เราจะใส่นะคะ ก็จะเป็นน้ำผึ้งค่ะ เราก็เทน้ำผึ้งที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยนะคะ ส่วนผสมต่อมานะคะ ก็จะเป็นขมิ้นชันที่เราละลายน้ำไว้นะคะ เทใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ขมิ้นชันนะคะ จะทำให้ผิวเนียนนุ่มกระจ่างใสค่ะ ช่วยรักษาสิวเสี้ยน สิวอุดตัน สิวผด ช่วยกระชับรูขุมขนให้ดูเล็กลงนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ลดการเกิดริ้วรอยก่อนวัย ช่วยสมานแผลแล้วก็ลดการอักเสบของผิวนะคะ เมื่อเราใส่ส่วนผสมจนครบแล้วนะคะ เราก็คนต่อไปค่ะ จนเข้ากันดี แล้วก็อุณหภูมิของเบสเริ่มเย็นตัวลงนะคะ ถ้าใครชอบที่จะมีฟองเยอะๆนะคะ ก็สามารถเพิ่มสารเพิ่มฟองได้นะคะ แต่ของเราไม่ใส่นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะมีกลิ่นหอมๆนะคะ ก็สามารถเติมกลิ่นหอมได้ในขั้นตอนนี้ก่อนที่จะลงพิมพ์นะคะ และในขั้นตอนการลงพิมพ์นะคะ ถ้าเกิดฟองขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถพ่นสเปรย์ไล่ฟองได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็รอให้เขาเซตตัวค่ะ เพื่อให้เขาแข็งตัวนะคะ จะรอประมาณสัก สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงได้นะคะ หรือว่ารอจนเขาจะแข็งตัวค่ะ ใช้เวลาราวๆเกือบชั่วโมงได้นะคะ สบู่เริ่มเซตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะออกจากพิมพ์ค่ะ วิธีการแกะก็ง่ายๆนะคะ ก็ดึงพิมพ์นะคะ ดึงหัวท้าย ดึงซ้ายขวา ดึงยืดๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้แกะออกจากพิมพ์ได้ง่ายนั่นเองค่ะ แล้วเราก็แกะออกมานะคะ ออกมาแล้วนะคะ สีเหลืองของน้ำผึ้งแล้วก็ขมิ้นนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะต่อจนเสร็จนะคะ วิธีเก็บรักษานะคะ เราก็ใช้แผ่นแรปหรือว่าฟิล์มถนอมอาหารนะคะ มาห่อนะคะ ให้สนิทมิดชิดค่ะ แล้วก็เก็บเข้าถุงพลาสติก ถุงซิป หรือว่ากล่องพลาสติกก็ได้นะคะ เพื่อเก็บไว้ใช้ค่ะ หรือว่าถ้าใครจะทำเป็นรายได้เสริมนะคะ ก็สามารถหาแพคเกจจิ้งนะคะ กล่องสบู่หรือว่าห่อสบู่ที่น่ารักเก๋ๆนะคะ ก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้นะคะ สร้างเป็นรายได้เสริมได้นะคะ สบู่สมุนไพรนะคะ เราสามารถเลือกสมุนไพรให้เหมาะกับสภาพผิวของเราได้นะคะ เราอยากได้แบบไหนนะคะ สามารถเลือกได้ค่ะ วัตถุดิบของไทยนะคะ ก็หาได้ง่ายๆนะคะ สมุนไพรไทยเราก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละออลำพูนเนอเจ้า